สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนครับผม เป๊กก่อนแดกมาอีกแล้วครับพี่น้องกับบรรยากาศช่วงเที่ยงเนาะบรรยากาศกะครึมๆพี่น้องฝนก็ยังฝนที่ตกนี่ฮ้อนเอ้ามื้อนี้พี่น้องมื้อนี้เนี่ยมีเมนูก๋วยเตี๋ยว <laughs> ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆยามเที่ยงครับผมคิดอยากก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้เมนูเส้นอีกแล้วครับเนาะเอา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  ช่วงนี้เด็กเส้นครับผมแซ่บน้ำกันโอ้ยถ้วยซ้ำหมูหาน้ำใส่กันพี่น้องเอ้ยเอาไปนี่ก่อนเนี่ยผัก เครื่องปรุง แคบหมูเนาะพี่น้องเนาะกากหมูแซ่บๆกินกับโอ้เนี่ยแซ่บน้ำกันฮ้อนอันนี้เส้นเล็กหมูน้ำตกอันนี้สั่งพิเศษครับผมพิเศษหมูกับไอ้ลูกชิ้น โอ้ย ใส่ซ้ำพี่น้องมื้อนี้ใส่ซ้ำเลยเบิ่ง <laughs> ซ้ำบักใหญ่เลยพี่น้องบึ้มๆเลยเด้อนี่เครื่องปรุงเฮาเพิ่นให้มาอีหยังแน่ล่ะโอ้ได้มาสองถุงพี่น้องเดี๋ยวขอเพิ่นสองถุง อืมโอ้ยเปรี้ยวหวานบ่นี่ยังสิแซ่บ ลองปรุงแบบเปรี้ยวหวานเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ ใส่ น้ำส้มอีกจักหน่อยพี่น้อง รสจัดจัดจ้าน พริกเผาห่อ เนี่ย คือ เนี่ย พริกเผา อืมพี่น้องพริก ห่วยไปเลย คือ โอ้ลูกชิ้นนี่ ลูกชิ้นพี่น้องลูกชิ้นเต็มซ้ำเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดลูกลูกชิ้นเฮ้ยมีผัก เนี่ยลูกโดดพอดีคำได้เนี่ยจ้าจานมาเนี่ยมีแคบแคบหมูน้ำก่อนอื่นพี่น้องก่อนอื่นเอาจักหน่อยครับผมเอา อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ย บ่เป็กไงหรอกพี่น้องเป็กน้อย เอาบาดนี่ แคบหมูใส่เนี่ยเนาะ ใส่แก้วเป็กเนี่ยถ้วยเป็กนี่ละ อืม เอาบาดนี่ คักเอาพี่น้องมาเนี่ยขออนุญาตด้วยบาดนี่จวดมันครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นซิมก่อนครับ โอ้ยเปรี้ยวหวาน แล้วก็หมูโอ้ยดูหมูดิพี่น้องหมูเด้ง หมูเอเนื้อ เนี่ยเอ้ย เอาเอาเอา บ่บ่ยังไรหรอก หิวแล้วพี่น้องหิวแล้ว <laughs> บ่ายโมงไงเนี่ยตื่นหัวจะตื่นขึ้น ตื่นขึ้นคิดแนวกินโอ้ยสิกินยังดีเนาะ คิดเห็นก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเนี่ยมันกินง่ายเนาะ บ่ต้องเฮ็ดหยังมากมายแล่นเข้าร้านค้ารถพี่น้องเอา อืม อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเฮาเนี่ยพี่น้องเนี่ยคำใหญ่คำโต อืม อืม โอ้เนี่ยเพิ่นหนุ่มตัวละ อืม แป๊บนึงเนาะ อืม เผ็ดจัดจ้านขนาดพี่น้อง <laughs> ต้มยาขนาด อืม แซ่บแซ่บ ผัก อันนี้โหระพา โอ้ย ฟินขนาดเลย อืม อืม อืมตามหน่อยน้ำหน่อย ยี่แค้น อืม เมียจ๋าเป็นสั่งไอ้ สั่งสอนมาให้เป็นว่ากินเฮียงเกาหลีเพิ่น <laughs> โอ้สอนคืออยู่แล้วพี่น้องไงคนกินตีบ่คือ <laughs> โอ้ น้ำเต็มซ้ำเลย หน่อยโพดพี่น้องเส้นแม่ อืม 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 กับเนื้อนุ่มๆเนี่ย อืม อืม <coughs> โอ้ เสียบแดนลงก้อยพี่น้องอ่ะ อืม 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 เหงื่อยางตายออกเลยบ่เนี่ยฮ้อนเอ้า แซ่บหลายจนลืมไอ้แคบหมู อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ มื้อนี้เด็ด อืม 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 อืมหลังจากกินซอยจุครับเมื่อวาน แล้วก็มื้อนี้มาจัดเตี๋ยวโอ้บ่น้อยหน้ากันเด้ <laughs> แซ่บพี่น้องแซ่บ เนาะ อืม <coughs> โอ้ อืม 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 เบิ่งตัวพี่น้องเงียฟดออก ฮ้อนเอาขนาดเลยฝนสิตก เหงื่อฟดออก อืม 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 แซ่บบาดนี้แซ่บ อืม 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 คักคักมื้อนี่ เบิ่งเอาเราพี่น้องสีสันเนี่ย <laughs> เผ็ดจัดจ้านขนาดนี้บักพริกไอ้ พริกเผา เบิดเก็บสองถุง โอ้ยมันเป็นพริกเออพริกเผาแหละเก็บสองถุงครับผมแล้วก็มีลูกโดดน้ำเนาะโอ้ยจัดจ้านขนาดนี้อันนี้รสชาติแบบแบบเปรี้ยวหวานโอ้คักตัวเสียวมาปรุงไอ้น้ำซุปใหม่ได้พี่น้องมาใส่กันซ่าหน่อยไปท่านโอ้เวลามีหน่อยครับยันฝนตกค่ำอีกเนาะเสียงมันสิเสียงฝนพี่น้องบ่ยันฝนตกค่ำดอกยันเสียงฝนมันกระแทกสังกะสีมันสิบ่ได้ยินเสียงกิน เอาพี่น้องบัดนี้จังใดจังใดก็อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วกด Subscribe ให้ช่องเป๊กก่อนแดกได้เลยครับผมเพื่อจะให้บ่าวโรงงานคนนี้เนาะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับผมเอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้เป๊กก่อนแดกก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องสุขุสุขคนครับที่คอยให้กำลังใจเสมอมาครับผม เป๊กก่อนแดกก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอ้ยคัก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 มื้อนี้โอ้ยเหงื่อฟดออกเลยพี่น้องมึงเนี่ย <laughs> โอ้หอนหลาย